สวัสดีค่ะ มาพบกับหมูอ้วนชวนทำเกษตรคนนี้อีกแล้วนะคะ วันนี้หมูอ้วนจะมาพาทุกคนนะคะ มาดูเทคนิควิธีการปลูกผักสลัดอย่างไรให้มีรายได้เสริมนะคะ นอกจากปลูกผักได้ขายได้แล้วเนี่ย วิธีการแพ็คผักก็ยิ่งสำคัญเข้าไปใหญ่นะคะ จะทำยังไงให้ผักสลัดของเรานะคะ ไปขายถึงมือผู้บริโภคแบบผักไม่เหี่ยวไม่ช้ำ หรือเราจะเก็บเอาไว้ทานเองเนี่ย จะทำยังไงให้มีระยะเวลาการเก็บรักษาผักยาวนาน เจ็ด วันขึ้นไป เดี๋ยวเราไปตามดูพร้อมๆกันกับหมูอ้วนเลยนะคะ ไปค่ะ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวหมูอ้วนจะพาทุกคนนะคะ มาดูวิธีการขายผักสลัดนะคะ หลังจากที่เราปลูกผักสลัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ว่าจะปลูกในกระถางแบบนี้นะคะ หรือจะปลูกในแปลงผักแบบด้านหลังหมูอ้วนก็ตามนะคะ วิธีการขายผักสลัดของเราก็จะมีอยู่สองวิธีการนะคะ ถ้าใครปลูกเยอะผักต้นใหญ่มีน้ำหนักนะคะ นี่ต้นใหญ่มากเลยต้นหนึ่งประมาณสองขีดนะคะ หนึ่งถึงสองถึงสามขีดขึ้นไปเนี่ยวิธีการขายผักก็จะมีอยู่สองวิธีก็คือวิธีที่หนึ่งเราขายเป็นกิโล ขายเป็นกิโลถ้าเราจะทำขายเป็นกิโลให้เรามีความรู้สึกว่าเราได้กำไรเพียงพอกับการใช้จ่ายของตัวเองกับการลงทุนเนี่ย เราก็จะต้องทำผักให้ใหญ่ ให้ได้นะคะ ผักหนึ่งต้นถ้าได้น้ำหนักอยู่ที่สองขีดขึ้นไปเนี่ยก็เท่ากับห้าต้นหนึ่งกิโล ถ้าขายเป็นกิโลก็จะเป็นราคานะคะ ราคาตั้งแต่แปดสิบบาทขึ้นไปจนถึงสี่ร้อยห้าสิบบาท อันนี้ในราคาของผักออร์แกนิกแบบที่หมูว่าแนะนำให้ทุกคนปลูกนะคะ แล้วแต่ว่าพื้นที่ไหนหรือใครจะสามารถต่อรองราคากับผู้ซื้อได้นะคะ แต่ก็คือราคาเริ่มต้นเนี่ยแปดสิบบาทเป็นเป็นต้นไปเลยจนถึงสี่ร้อยห้าสิบบาทสำหรับการทำขายเป็นกิโล ส่วนลูกค้าที่ชอบซื้อผักเป็นกิโล ส่วนใหญ่ก็จะเป็นร้านอาหาร โรงแรม หรือนะคะ หรือแม่ค้าที่เขาจะนำผักสลัดเหล่านี้ไปแปรรูปเป็นผักสลัดโลก็ดี เป็นสลัดรวมก็ดี เป็นมิกซ์สลัดต่างๆที่เขาจำเป็นจะต้องใช้ผักเยอะๆนะคะ เขาก็จะนิยมซื้อเป็นกิโลนั่นเอง ส่วนราคาเราก็เสนอกันได้เลย ถ้าใครเสนอราคาถูกใจกับลูกค้าก็สามารถซื้อขายกันได้กับราคากิโล ผักสลัดเป็นกิโลนะคะ ค่ะ ส่วนอีกวิธีการหนึ่งถ้าเราปลูกน้อยนะคะ ทำเป็นอาชีพเสริมปลูกในกระถางแบบนี้ นะคะ ปลูกไม่กี่กระถาง ปลูกอาทิตย์หนึ่งอยู่ที่ประมาณไม่เกินเจ็ดสิบกระถาง ไม่เกินห้าสิบกระถาง จะทำยังไงให้มีมูลค่า เพิ่มมูลค่าผักได้ก็คืออีกวิธีการหนึ่งก็คือ เราจะทำเป็นสลัดมิกขาย หมายความว่าอาจจะไม่ต้องเป็นต้นนะคะ สลัดมิกเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นต้นแบบนี้ก็ได้ ก็คือผักที่มีน้ำหนักเบานั่นเอง แต่รสชาติระหว่างผักที่น้ำหนักเบากับน้ำหนักเยอะเนี่ยรสชาติเท่ากันนะคะ เพียงแต่ว่าถ้าบางคนปลูกเนี่ยอาจจะได้ต้นเล็ก ถ้าต้นเล็กเนี่ยหมูอ้วนแนะนำให้มาจัดชุดขายนะคะ ก็อาจจะเป็นอย่างละต้นนะคะ นี่ต้นเล็กๆอย่างนี้นะคะ มารวมกันเป็นมิกซ์สลัดนะคะ มิกซ์สลัดเข้าสักสามชนิดนะคะ เป็นอย่างน้อยสามชนิดจะดูน่ารับประทาน อีกชนิดหนึ่งนะคะ อันนี้ตัวนี้เป็นมิกซ์ชุดนี้นะคะ ชุดนี้ก็ขายได้อยู่ที่สามสิบบาท โดยเฉลี่ยแล้วก็ต้นละสิบบาทเหมือนกัน แต่ตัวนี้ตัวมิกซ์สลัดนี้จะไม่ได้คำนึงน้ำหนัก แต่จะคำนึง จำนวนหมายความว่าสลัดหลายๆชนิดรวมกันนะคะ ก็เริ่มต้นที่สามสิบบาทได้ โอเค ตอนนี้วิธีการแพ็คสลัดในส่วนของผักมิกนะคะ ก็คือผักมิกเนี่ยลูกค้าเราจะเป็นลูกค้า อ่าไม่ใช่เจ้าของกิจการและส่วนใหญ่ผักมิกสลัดเนี่ยคือคือคนทางบ้านเพื่อนบ้านคนในหมู่บ้านหรือเราไปขายตามตลาดนัดนะคะ เราก็ไปจัดชุดขายก็คือจะเป็นบุคคลทั่วไปที่ซื้อทานได้ทุกวันนะคะ วันละถุงหรืออาจจะซื้อเก็บ สองสาม ถุงขึ้นไปนะคะ ราคาจัดของถุงเราที่หมูอ้วนแนะนำไว้ก็คือสามสิบบาทขึ้นไปนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ ต้นแล้วแต่ว่าเรามีผักกี่ชนิด ถ้าผักเรามีสี่ชนิดแล้วต้นไม่ใหญ่มาก เราก็สามารถที่จะ รวมเข้าด้วยกันได้นะคะ วิธีการนะคะ ในในในชุดมิกนะคะ หมูอ้วนให้แนะนำให้มีผักสีแดง red oak นี่สำคัญมากนะคะ พอมีผักสีแดงเข้าไปในชุดมิกเนี่ยจะน่ารับประทานมาก สีสันของผักก็มีส่วนนะคะ นี่วิธีการจับผักนะคะ หมูอ้วนจะใช้มือ จับอุ้มไว้แบบนี้ ถ้าจะจับทางปลายก็คือจะจับท่านี้นะคะ อันนี้หมูอ้วนทำให้ดูนี่ทำอย่างนี้ เหมือนเราจับไข่เลยจับเบาๆ ผักจะไม่มีทางช้ำนะคะ พอเราบีบเข้านี้แล้วนะคะ เราก็จะ ใส่เข้าในถุง ถ้า mix สลัดแนะนำเป็นถุง เหมือนถุงร้อนนะคะ คล้ายๆ คล้ายๆแบบนั้นถุงไฮเดนนะคะ หนึ่งต้นนะคะ หมูอ้วนจะใส่ butterhead ไปอีกหนึ่งต้น นี่นะคะ butterhead จะจะคัดต้นไม่ใหญ่มากนะคะ แต่ว่าคือเน้นว่าให้ได้หลายชนิดลูกค้าจะได้แบบไปทำเป็น mix สลัดของตัวเองได้อร่อย นะคะ อันนี้จะเป็นมิ mini cos นะคะหนึ่งต้น ตอนนี้สามต้นแล้วนะคะ สามต้นเดี๋ยวหมูอ้วนจะให้อีกหนึ่งต้นนะคะ ก็จะเป็นจริงคือถ้าเรามี green oak ที่ใหญ่ขนาดนี้เราก็จัดเอาไว้ขายโล แต่ถ้าอยากจะเข้า mix นะคะ อยากจะเอา green oak เข้า mix หมูอ้วนก็แนะนำว่าสามารถที่จะเด็ดใบได้เลยนะคะ เด็ดใบท่านี้เลย เข้า mix ไปนะคะ หมูอ้วนจะเด็ดสักห้าใบนี่นะคะ เข้าชุด mix สลัดของเรา นี่คือชุด mix นะคะ green oak หมูอ้วนเด็ดไปห้าใบ เรียบร้อย ชุดนี้สามสิบบาท มีผักสี่ชนิดราคาสามสิบบาท เสร็จแล้ว ผูกปากให้พองนะคะ เน้นให้พองเลย เพราะว่ายิ่งพองมากเท่าไหร่เนี่ย ผักก็จะไม่ช้ำจากการโดนถุงทับนั่นเองนะคะ ถ้าเราทำอย่างนี้นะคะ ผักตัวนี้ลูกค้าซื้อไปนะคะ จะเก็บไว้ในตู้เย็นได้เกินเจ็ดวันนะคะ เพราะว่าหมูอ้วนการันตีแล้วเคยทดลองแล้ว แล้วก็ลูกค้าหลายคนที่ซื้อไปแล้วทำตามในการเก็บรักษาผักเนี่ยเจ็ดวันไม่เป็นอะไร คือความสดเหมือนเดิมนะคะเจ็ดวันหมูอ้วนเคยทำสูงสุดได้สิบสี่วันนะคะ เก็บในตู้เย็นช่องธรรมดา แต่ว่าต้องไม่ให้อากาศเข้านะคะ ต้องทำลักษณะนี้ นี่คือชุดมิกซ์สลัดราคาสามสิบบาท มีผักทั้งหมดสี่ชนิด สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มรายได้เป็นอาชีพเสริมให้ทุกคนได้ เพียงแค่รู้เทคนิครู้วิธีการนะคะ ถ้าอยากให้ผักชุดนี้มีราคาห้าสิบบาทก็ใส่น้ำสลัดเข้าไปนะคะ ผักชุดนี้ก็จะมีราคาห้าสิบบาท นี่คืออาชีพเสริม สามารถขายตามตลาดนัด ขายตามหมู่บ้าน ขายตามไลน์ หรือขายตามที่ทำงานที่เราอยู่นะคะ โดยการ present ว่าเราปลูกผักสลัดปลอดสารพิษนะคะ แล้วก็เมื่อใดที่เราจะเก็บผักก็สามารถหาออเดอร์ล่วงหน้าได้เลย นี่คืออาชีพเสริมหนึ่งอาชีพของทุกคน เทคนิคพิเศษอีกหนึ่งเทคนิคนะคะ ถ้าใครอยากจะ มีลูกค้าซื้อซ้ำแบบง่ายๆ ไม่ต้องไปตามหาลูกค้านะคะ ก็ทำสติกเกอร์นะคะ แปะชื่อเบอร์โทรนะคะ ตั้งชื่อเพจของตัวเองนะคะ เพื่อที่จะได้ up status ของตัวเองเนี่ยทุกวันว่าเราปลูกผักเราดูแลผักแบบไหนนะคะ เมื่อเรามีตัวตนในโลกโซเชียลมีผู้ติดตามนะคะ ใครที่เห็นผักเราก็อยากจะทานผักนั่นเอง เมื่อใดที่เราเก็บผักนะคะ เราก็แจ้งเขาล่วงหน้าอย่างน้อยสักสามวัน เพื่อให้เขาได้มีเวลาเตรียมตัวเก็บเงิน แล้วก็สั่งจองผักของเรานะคะ ง่ายๆเลยนะคะ ถ้าใครอยากจะทำให้มูลค่ามันเพิ่มมากกว่านี้นะคะ ก็ใส่ผักชนิดอื่นเข้าไป ไม่ว่าจะเป็นมะเขือเทศบรอกโคลีแครอทนะคะ ที่เราปลูกเองได้ก็ยิ่งมีมูลค่ามากขึ้นจาก สามสิบ จาก ห้าสิบ ก็จะเป็นชุดละหนึ่งร้อยได้ง่ายๆ ถ้าเรายิ่งใส่ผักเข้าไปนั่นเองนะคะ ค่ะ และก็อีกหนึ่งวิธีในการทำผักสลัดขายนะคะ ก็คือถ้าเรามีผักที่ต้นใหญ่นะคะ ต้นใหญ่แบบนี้เราจะขายเป็นกิโล ขายเป็นกิโลส่วนใหญ่ลูกค้าจะเป็นร้านอาหาร โรงแรมหรือนะคะ แม่ค้าที่นำผักสลัดไปทำเป็นสลัดมิกหรือสลัดโลขายนั่นเองนะคะ พวกจัดจานด้วยนะคะ แม่ค้าที่ทำพวกสเต็กเฮาส์อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะต้องใช้ผักสลัดในการจัดจาน ตอนนี้หมูอ้วนจะแนะนำวิธีการแพ็คผักสลัดเป็นกิโลนะคะ เป็นกิโลเราจะใช้ถุงขนาดนะคะ ถุงถุงหิ้วขนาด สิบสองคูณยี่สิบ นะคะ สิบสองคูณยี่สิบ นะคะ เมื่อได้ถุงมาให้แบะถุงแบบนี้นะคะ และเราก็จะจับจีบ จับจีบที่โคนถุงนะคะ ให้เป็นจีบสามเหลี่ยมเลย วาง พอวางถุงได้แล้วนะคะ นี่เป็นจีบแบบนี้นะคะ วางแล้วเราก็จะหยิบผักสลัดวางเลยนะคะ ก่อนที่จะจัดลงไปให้สลัดน้ำออกให้สะเด็ดนะคะ วิธีการรวบแบบนี้นะคะ ใช้มือนะคะ รวบแบบนี้ เบาๆนะคะ ผักจะไม่ช้ำ นี่ นี่คือวิธีการจับผักที่ถูกต้องนะคะ จับแบบนี้แล้วตั้งลงไปท่านี้นะคะ ตั้งลงไปเลย เดี๋ยวหมูอ้วนทำให้ดูอีกทีนะคะ รวบ ใช้มือรวบนะคะ ลงไปเลยนะคะ ถ้าเราเจอใบผักที่มีรอยช้ำแบบนี้ให้ดึงออกนะคะ ไม่อย่างนั้นอาจจะไปพาต้นอื่นเสียหายได้นะคะ ดึงออกเลย แล้วก็ตั้งลงไปท่านี้เลยนะคะ ผักสลัดจะมีหน้าของเขานะคะ พอเรารวบได้แล้วเนี่ย เวลาจะไปตั้งคู่กันอ่ะ มันจะมีหน้าอ้วนกับหน้าแบนนะคะ อย่างด้านนี้คือหน้าอ้วน ยะ ด้านนี้คือหน้าแบน พอตั้งเอาหน้าแบนชนนะคะ ผักจะไม่กระทบกันจนรุนแรงนะคะ สามต้นแล้วนะคะ มาดูต้นที่สี่นะคะ สลัดอย่างนี้นะคะ ถึงใหญ่แค่ไหนก็ใช้วิธีเดิมนะคะ จับมันจะจับได้ง่ายๆเลย เห็นไหมคะ จับได้อย่างง่ายๆ ต้นที่สี่นะคะ ตอนนี้เรามาดูต้นที่ห้า หนึ่งต้นมีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณขั้นต่ำหนึ่งขีดนะคะ เดี๋ยวหมูอ้วนชั่งให้ดู นี่หนึ่งขีดนะคะ เท่ากับหนึ่งกิโลก็จะใช้อยู่ที่ประมาณสิบถึงสิบสองต้นไม่เกินนั้น อันนี้ต้นที่ห้านะคะ ต้นที่หก การขายสลัดโลหมูอ้วนจะแนะนำว่าให้ขายชนิดละหนึ่งกิโลนะคะ ขึ้นไป ถ้าลูกค้าจะเอารวมก็คือต้องสั่งสองชนิดสองกิโล เราก็จะ ขายได้ง่ายนะคะ แล้วก็ได้ราคา เพราะผักแต่ละชนิดถ้ามามิกรวมกันนะน้ำหนักจะไม่เท่ากันนั่นเอง ลูกค้าก็อาจจะเสียน้ำหนักด้วย ก็ต้องแยกชนิดไปเลย แบบนี้ ห้าหก ในต้นที่แปดแล้วนะคะ ต้นที่เจ็ด เจ็ดใช่ไหม อันนี้ต้นที่แปด นี่ อันนี้หน้า อันนี้หน้าเรียบ อันนี้หน้านูน ผักเขาจะมีหน้าของเขา ต้นที่แปดนะคะ ตอนนี้หมูอ้วนจัดไปแปดต้นแล้วนะคะ เดี๋ยวจะชั่งให้ดูว่าน้ำหนักถึงกิโลหรือยังนะคะ แล้วหยิบ หูหิ้วขึ้นมาได้แบบนี้เลย ตัวนี้นะคะ หมูอ้วนส่งร้านอาหารนะคะ เมื่อก่อน ทำแบบนี้ ขั้นต่ำเจ็ดวันคือผักสดเหมือนเดิม เก็บในตู้เย็น แค่วิธีนี้แค่นั้น ไม่ต้องทำอย่างอื่นเลยนะคะ อันนี้แปดต้นนะคะ เดี๋ยวเราจะชั่งกิโล นี่คือน้ำหนักแปดต้นหนึ่งกิโลนะคะ เท่ากับต้นหนึ่งก็ขีด ขีดกว่าๆ หรือบางต้นอาจจะมีสองขีดนั่นเองนะคะ เสร็จแล้วหมูอ้วนก็จะผูกปาก ถุงสิบสองคูณยี่สิบนะคะ ขนาด ผูกปากนะคะ จะผูกสองชั้นก็คือชั้นแรกก็คือที่ปิดปากอย่างนี้นะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวให้พี่โก้ซูมกล้องนะคะ อันนี้คือชั้นที่ที่หนึ่งนะคะ พันไว้ท่านี้ ไม่ให้ลมเข้านะคะ ไม่ให้ลมเข้า ไม่ให้ลมออก อันนี้ชั้นที่สอง ทำท่านี้นะคะ แล้วก็ ถือไปส่งลูกค้า นะคะ ถุงละหนึ่งกิโล อันนี้ตามแต่ตกลงนะคะ ราคาขั้นต่ำนะคะ ถ้าถ้าซื้อเยอะ ห้าสิบ กิโลขึ้นไปนะคะ ก็จะอยู่ที่กิโลละ แปดสิบ บาทเป็นส่วนใหญ่นะคะ หรือถ้าต่ำลงมาหน่อยก็ไม่เกิน หนึ่งร้อย บาทสำหรับส่งร้านค้าร้านอาหารนะคะสำหรับผัก หนึ่ง กิโลนะคะ นี่คือ หนึ่ง กิโลเราจะได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย บาทขั้นต่ำเอาง่ายๆเลยนะคะ ส่วนอันนี้ ชุดนี้ สามสิบ บาทเป็นผักมิตรนะคะ จะมีน้ำหนักอยู่เท่าไหร่ เดี๋ยวหมูอ้วนพามาดู อันนี้คือมิกซ์สลัดของเรา เราไม่ได้คำนึงที่น้ำหนักแต่เราจะเอาปริมาณชนิดผักให้เยอะที่สุดนะคะ จะมีน้ำหนักอยู่ที่สองขีดนะคะ โดยประมาณก็จะอยู่ที่ราคาสามสิบบาท นะคะสองขีด แต่ตัวนี้ก็จะขายได้สามารถทำขายได้ทั้งสองแบบเลย ถ้าใครที่มีผักเยอะนะคะ ต้นใหญ่ขายกิโลและผักที่เป็นใบเหลือนะคะ เวลาล้างจะมีใบร่วงก็มาจัดมีขายก็ยิ่งเพิ่มมูลค่าให้กับตัวเองนั่นเองนะคะ ค่ะนี่ก็เป็นเทคนิคง่ายๆเลยที่หมูอ้วนนำมาเสนอนำมาฝากทุกคนสำหรับคนที่เริ่มปลูกผักสลัดทานเองแล้วนะคะ จนชำนาญจนสามารถที่จะมีผักในกระถางเยอะๆแล้วนะคะ อยากได้รายได้เสริมนะคะ อาชีพเสริมก็สามารถที่จะทำตามหมูอ้วนแบบนี้ได้เลยนะคะ ค่ะส่วนวิธีการหาลูกค้าหมูอ้วนก็แนะนำไปแล้วนะคะ เริ่มจากคนใกล้ตัวก่อนเลยนะคะ คนในแถวบ้านที่ทำงานนะคะ พูดคุยแล้วก็เชิญชวนให้เขามาชิมผักของเรา หมูอ้วนการันตีเรื่องรสชาติของผักออร์แกนิกนะคะ รับประกันได้เลยว่ากรอบหวานอร่อยไม่มีรสชาติขมแน่นอนถ้าปลูกถูกวิธีนั่นเองนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้หมูอ้วนก็จะขอลาทุกคนไปก่อนกับเทคนิคดีๆเจ้าผักสลัดนะคะ เดี๋ยววันนี้จะจัดชุดผักสลัดให้แม่ไปขายนั่นเองค่ะ ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ถ้าใครสนใจที่จะสั่งซื้อสินค้าหมูอ้วนสามารถทักมาหาหมูอ้วนได้ที่ ไอ ดี ไลน์ ด้านล่างนี้เหมือนเดิมนะคะ และหมูอ้วนก็ยังมีสินค้าบริการทั้ง Shopee และ MyShop สั่งซื้อได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไปเลยค่ะ